สวัสดีค่ะ มาฟังดวง 12 ปีนักษัตรนะคะ ของปีฉลูกันค่ะ ในช่วงของระหว่างสัปดาห์ที่ 15 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม พศ 2568 มาดูค่ะ ปีฉลูนะจ๊ะ ปีฉลูนะคะ มาดูก่อนวาสนาเจ้าชะตาเป็นยังไง โอ้เดี๋ยวนะคะ ได้ไพ่นะคะ Knight of Cup แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะนะ ช่วงนี้รู้สึกว่านะคะ อารมณ์นะคะของปีฉลูเนี่ยจะต้องบอกว่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของแบบเขาเรียกว่าคุณจะห่วงนะคะ มาปรากฏไพ่แบบนี้คุณจะแบบห่วงหรือว่ามีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ กับคนในครอบครัว คุณกำลังที่จะมองหาเป้าหมาย สร้างแรง สร้างรายได้ สร้างเงินกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ เราย้อนกลับมาเกี่ยวเรื่องของการเงินก่อนนะคะ ถ้าขออภัยค่ะ การงานนะคะ มาดูค่ะ ถ้าปีฉลูนะคะสำหรับใครที่มีงานประจำทำนะคะ ช่วงนี้ตั้งเป้าหมายโฟกัสให้ได้เลยค่ะนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังนั้นเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยหมายถึงว่าอาจต้องใช้ระยะเวลานะคะ บางครั้งแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าเป้าหมายของคุณชัดเจนแหละนะคะ แต่ว่าคนรอบข้างนะคะ คนรอบข้างการทำงานนะคะ หรือว่าศักยภาพที่คุณจะลุยเนี่ยมันเหมือนว่าคนรอบข้าง มันเหมือนว่าคุณอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เนื่องจากว่าบางคนมีภาระดูแลนะคะ ภาระดูแลคนแก่คนเจ็บป่วยสถานบ้านที่อยู่อาศัยด้วยและคนในครอบครัวด้วยนะคะ มันเหมือนกับประมาณว่างานของคุณที่กำลังจะไปได้สวยเนี่ยนะคะ มันกลับมาว่ามันติดขัดขัดนะคะ มันยังไม่ flow นะคะ มันยังไม่ flow บางคนเนี่ยมีงานเยอะนะคะ ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมางานเยอะเหนื่อย บางคนเหนื่อยทั้งงานข้างนอกและเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของงานในบ้านด้วยนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วแหละว่าความรับผิดชอบของคุณเยอะมากนะคะ บางคนบางรายเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับประมาณว่ากำลังมองหางานใหม่ งานเพิ่มเพื่อมา support กับความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวและรวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ มันเหมือนกับประมาณว่าอยากมีสัก10มือเอางี้แล้วกันนะคะ คนที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะคะ แต่ว่าข้อดีโครงการอะไรที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันกำลังรอจังหวะนะคะ เช่นบางคนรอกู้เงิน รอนำเงินธนาคารหรือเงินอนาคตออกมาใช้เพื่อจะมา support ในคนในครอบครัวนะคะ ถ้ายักกลับไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณจะมีคนมาช่วยสนับสนุนนะคะ ในการให้ไอเดียในการลงทุนได้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนปีฉลูเนี่ยนะกำลังมองหาช่องทางในการลงทุนและรายได้พูดง่ายๆนะคะ ถามว่าได้มาไหมได้มาแต่จ่ายไปกับการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่และคนในครอบครัว เพราะว่าความรับผิดชอบของคุณใต้ฐานเรือนของคุณมันขึ้นไพ่มา Ten of Swords นะคะ Ten of Swords แบบนี้ความรับผิดชอบเยอะมาก แต่บริวารเพื่อนฝูงยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่ได้รับการสนับสนุนนะคะ และตัวคุณก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย เพียงแต่ว่าเงินได้มาก็ต้องจ่ายไปเท่านั้นเองนะคะยังดีกว่าเงินไม่เข้านะ สำหรับใครที่ มองหางานทำหรือสมัครงานไว้เนี่ยนะคะการสมัครงานไว้หมอพิมพ์มองว่าจะมีคนติดต่อเข้ามาแต่ว่า มันยังตอบโจทย์ไม่ได้มากกว่านะคะหรือบางคนจะต้องเลือกนะคะจะต้องเลือกมีงานเข้ามาให้เลือกนะคะงานที่เราชอบอย่างเงี้ยกับมันไม่ได้ทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันมีโอกาสมีงานเข้ามานะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะนะแต่มันเป็นการเลือกที่ต้องตัดสินใจบางทีแบบเราอยากจะไปหรือคนในครอบครัวเราไม่เห็นด้วยนะคะประมาณนั้นอาจจะไกลเรื่องของระยะเวลาการเดินทางหรือเรื่องรายได้อันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ขายล่ะนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะช่วงนี้ต้องพยายามปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเพื่อให้ตรงตามโจทย์นะคะของกลุ่มลูกค้านะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราค้าขายนะคะถ้าเกิดค้าขายเป็นช่วงของกลางวันนะคะเป็นช่วงของกลางวันจะดีถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยนะคะหมอพิมพ์มองว่ารายได้ลดน้อยลงนะคะนะเป็นประมาณนั้นสำหรับอาชีพนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะนะคะผู้ประสบภัยหรือว่าเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าต้องแบบอาชีพต้องลุยๆหน่อยนะคะช่วงนี้ก็คือว่าโปรเจกต์งานของคุณจะเยอะนะคะ โปรเจกต์งานของคุณจะเยอะนะคะก็เป็นอาชีพที่แบบไม่นั่งอยู่กับที่อะค่ะดีหมดนะคะดีหมดนะเกี่ยวกับเรื่องของสายอาชีพงานที่ต้องใช้แรงนะคะประมาณนั้นนะคะต่อมาค่ะ มาดูพ่อค้าแม่ขายนะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้กำลังซื้อนะคะลดน้อยลงไหมนะคะลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงนะอาจจะเป็นช่วงที่อย่างที่บอกค่ะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ทุกคนอาจจะต้อง save ค่าใช้จ่ายแล้วก็ให้ระวังของค่าใช้จ่ายเนี่ยของคนปีฉลูอะนะคะที่มันไม่ทันตั้งตัวนะคะหรือเราแบบมันไม่ได้อยู่ในแผนเราที่จะต้องจ่ายอย่างเงี้ยนะคะมันแบบเราก็ต้องสำรองเงินไว้บ้างนะสำรองเงินไว้บ้างบางคนไปช่วยเหลือครอบครัวจนหมดพอถึงเวลาที่จะต้องมาจ่ายอ่ะโอ้โหแบบมันเครียดมากเลยนะคุณกว่าที่เราจะหาเงินมาจ่ายได้นะคะข้อดีก็คือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีแบบเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดสามารถหยิบยื่นให้รวมถึงคนรักค่ะก็ช่วยเหลือได้นะคะนะ คนรักก็มีหลายแบบนะอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะตัวคุณก็เป็นหนึ่งในครอบครัวหรือบางคนก็จะเป็นเหนือกับสุขภาพร่างกายของตัวเองนั่นแหละนะคะเป็นแบบนั้นนะ โอเคการเงินหมอพิมพ์มองว่าประคับประคองแต่สำหรับกลุ่มคนที่มีเงินใช่ไหมมันมีเกณฑ์ที่จะต้องหมดไปเกี่ยวเรื่องของลูกเรื่องการเดินทางนะคะเรื่องของลูกเรื่องในครอบครัวเรื่องการเดินทางอะไรพวกนี้แหละนะคะมันมีเรื่องที่ต้องจ่ายอ่ะเป็นการจ่ายที่แบบไม่ทันตั้งตัวแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันคนปีฉลูเนี่ยนะคะ กำลังเครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องมาจ่ายค่าบ้านค่ารถนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากเลยแต่ถามว่าหามาจ่ายได้ไหมแบบโอ้โหคุณแบบเฉียดฉิวมากเลยอะนะคะหาแบบเขาเรียกว่าหมุนเป็นระวิงเหมือนกันนะคะแต่ว่ากว่าที่จะจ่ายได้ก็เครียดนั่นแหละนะคะเอาเป็นว่าหนี้สินของคุณสามารถเบาบางได้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเบาบางได้แต่ว่าระวังเป็นหนี้เพิ่มเท่านั้นเองนะคะนะคือช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ต้องบอกปีฉลูเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่จะเก็บก็เก็บไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าไม่จนแต่ก็ไม่รวย มีหลายคนนะคะเนาะเขาเรียกว่า จะเหมือนว่ามันถ้าเราต้องระวังอะใช้เงินตามอารมณ์ด้วยนะเพื่อซื้อความสุขให้กับคนรักคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นประมาณนั้นนะจ๊ะ ประคับประคองเรื่องของการเงินค่ะถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภถามว่าเด่นไหมหมอพิมพ์มองว่า โชคลาภของคุณมันจะมาจากความฝันเดี๋ยวเราค่อยทายท้ายๆดวงกันนะคะนะ โปรเจกต์อะไรที่เราวางไว้อะปีฉลูนะคะโปรเจกต์ของคุณอะเงินมาโปรเจกต์จบมันเหมือนรอเงินอยู่นะคะหรือมีโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ว่ามันขาดแรงสนับสนุนหรือขาดลูกน้องบริวารหรือตัวคุณไม่พร้อมที่จะดำเนินการมันเป็นช่วงหยุดชะงักชั่วคราวค่ะนะคะแต่ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการวางแผนได้แต่จะให้มันประสบความสำเร็จในช่วงสัปดาห์นี้หมอพิมพ์มองว่ายังนะคะนะมันมีบางอย่างที่แบบไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาเป็นว่าหมอพิมพ์ไม่อยากให้คนปีฉลูคาดหวังมากในรอบสัปดาห์นี้นะคะมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแหละแต่ว่าความช่วยเหลือคุณจะต้องเป็นหลักนะคะพึ่งคนอื่นไม่ได้นะคะไม่ได้นะไม่ได้ตรงที่ว่าอย่าไว้ใจคนอื่นเท่านั้นเองนะคะเพราะว่างานบางอย่างอาจจะเสียหายได้และระวังผู้หญิงคนหนึ่งสร้างปัญหาทำให้คุณปวดหัวเลยทีเดียวนะคะนะเป็นปัญหาเข้ามาจะต้องแบบ เขาเรียกว่าหรือเขาเรียกว่าอะไรอะคะ มาทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดหรือมาเพิ่มปัญหาให้คุณมากกว่านะคะอันนี้ต้องระวังไว้นะคะอ่ะโอเคนะคะ มาดูค่ะในส่วนของเรื่องของความรักบ้างความรักถ้าเกิดคนที่มีคู่อยู่แล้วหมอพิมพ์มองนะคะว่าคนจะมีโอกาสที่สร้างหนี้ร่วมกันน่ะจะไปทำโปรเจกต์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะจะมาทำบ้านซ่อมบ้านนะคะที่อยู่อาศัยปรับปรุงร้านค้าใหม่ทำอะไรใหม่พวกนี้หรือว่าทำออฟฟิศที่บ้านใหม่อะไรมาเนี่ยมันก็จะเสียเงินไปกับพวกการซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะของอะไรที่แตกหักพังก็เอาออกจากบ้านไปบ้างเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้ฮวงจุ้ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะถ้าคนที่โสดอ่ะมีคนเข้ามาคุยไหมมีนะคะแต่ว่าถ้าคุณหวังกับประมาณว่าเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีหมอพิมพ์มองว่ายังไม่ใช่ยังตอบโจทย์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณยังมีโอกาสเลือกอยู่นะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจกับใครง่ายๆนะคะสำหรับคนปีฉลูนะ มาดูวันที่ดีค่ะวันที่ดีของคุณคือวันที่15วันที่15ดีนะคะแต่ต้องระวังวันที่16 17นี่ป่วย นะคะ16 17ระวังป่วยนะและ18ดีนะคะ20ดีค่ะนี่คือวันที่ดีของคุณทิศที่ถูกโฉลกของคุณจะเป็นทิศเหนือค่ะคุณค่ะทิศเหนือ ทิศเหนือนะจ๊ะนะคะทิศเหนือให้โชคลาภค่ะบางคนจะฝันแปลกๆบางคนจะมาจากความฝันฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันเห็นพญานาคนะคะหรือฝันเห็นคนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ได้ก็ถือว่าเป็นการต่ออายุกับเขานะจ๊ะความฝันให้โชคค่ะ และเบอร์โทรศัพท์ตัวกลางนะคะเบอร์โทรศัพท์ตัวกลางก็มีโอกาสที่จะมีโชคเช่นเดียวกันนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงตำแหน่งฮวงจุ้ยที่บ้าน ตำแหน่งฮวงจุ้ยที่บ้านนะที่บ้านหมอพิมอยากจะบอกว่านะคะย้อนกลับมาถ้าจะเดินทางไปไหนจะทำอะไรให้ระวังเกี่ยวเรื่องของฟืนไฟไว้นะคะพวกปลั๊กอะไรที่เราลืมนะคะการ หรือว่าความร้อนนะคะ รวมไปถึงสุขภาพด้วยสุขภาพระวังของร้อนค่ะลวกนะคะเวลาทานอาหารร้อนๆระวังลวกปากนะจ๊ะ ลวกปากลวกลิ้นเหงือกของคุณเองนะคะบางคนเบาๆก็เป็นไมเกรนบางคนพักผ่อนไม่เพียงพอไมเกรนถามหานะคะ คนที่เกิดปีฉลูนะคะ อ่ะมาดูค่ะนะคะ ปัญหาถ้าคุณมีจะแก้ไขนะคะ ให้เบาบางลงได้นะคะ ประมาณ 40-50% นอกนั้นก็คือว่าอาศัยความสามารถส่วนตัวและสติปัญญาของคุณล้วนๆเลยนะคะ แต่ในสิ่งที่เน้นย้ำระวังใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้บ้าง เพราะว่าบอกแล้วว่าคนปีฉลูจะมีค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่คาดคิดค่ะนะคะ อ่ะมาดูค่ะ สีเลยค่ะนะคะ ถ้าสีหมอพิมพ์เน้นเป็นสีชมพูนะคะ สีเป็นชมพูสีม่วงสีเขียวได้นะคะนะสีชมพูสีม่วงสีเขียวสีขาวได้จ้านะคะ มีอะไรอีกนะคะ สุขภาพก็มีอาจจะมีบ้างปวดหลังบ้างหน้านะคะ บางคนนะปีฉลูนะอึดอัดมากแค่ไหนเนี่ยส่วนมากจะเก็บไว้คนเดียวจะไม่ค่อยบอกคนในครอบครัวหรอก เพราะว่ากลัวบอกคนรักคนในครอบครัวแล้วจะไม่สบายใจไปกับคุณนั่นแหละนะคะเอาว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะ แก้ไขได้ทีละเปาะนะ โชคลาภก็มีแบบฟุกๆเข้ามานะคะนะจะมีอะไรแบบฟุกๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดี เพราะว่าโชคดีๆมีแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ มีโอกาสหยิบไว้ก่อนนะคะ รับไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดเยอะ ถ้าคุณจะไม่สำเร็จเพราะว่าความคิดเยอะคิดมากของคุณนั่นแหละจะทำให้เราเสียโอกาสได้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูเลขหน้าไพ่เลยค่ะ เลขหน้าไพ่ก็จะเป็นเลขนะคะ2926ค่ะ2926จะ2926นะ และจะเป็น16และ18ค่ะนะคะ46ด้วยประมาณนั้นค่ะ เสริมดวงไปแล้วนะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ หมอพิมพ์ก็หวังว่าอยากจะให้คนปีฉลูโชคดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ